It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ อยู่กับหยกเจตเพชรกนกพราว วันนี้ชวนท่านผู้ฟังมาคุยเรื่อง curiosity นะครับ หรือว่าความอยากรู้อยากเห็น และวิธีที่เราจะนำทักษะนี้นะครับ มาสร้างนวัตกรรมนะครับ การมีส่วนร่วมและความเข้าอกเข้าใจให้เกิดขึ้นในวัฒนธรรมองค์กรครับ ซึ่งความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงคุณลักษณะทั่วไปที่ทุกคนควรจะมีนะครับ แต่ยังเป็นแนวทางปฏิบัติที่จะช่วยให้วัฒนธรรมภายในองค์กรเนี่ยนะครับ มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้นะครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นนะครับ แสดงให้เห็นว่าเมื่อหัวหน้าแสดงออกถึงการยอมรับและสนับสนุนความอยากรู้อยากเห็นของลูกทีมเนี่ยนะครับ หัวหน้ามักจะถูกมองว่าเป็นบุคคลที่เข้าถึงได้ง่ายและเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ และนอกจากจะสามารถลดอาการเบิร์นเอาท์รวมถึงความเครียดสะสมของพนักงานแล้วนะครับ ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยยังเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็เอื้อให้เกิด well-being ที่ดีของพนักงาน ดึงดูด talent นะครับและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วย ถ้าถามว่าเพราะอะไรนะครับ วัฒนธรรมแห่งความอยากรู้อยากเห็นหรือว่า curiosity เนี่ยนะครับส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ผู้คนรู้สึกว่าได้รับการยอมรับ เขาได้รับเขาถูกรับฟังนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่าในบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับ รวมถึงการมีอยู่ของพวกเขาในองค์กรด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความอยากรู้อยากเห็นนะครับ โดยเฉพาะในหมู่หัวหน้าผู้จัดการนะครับ พวกเขามักจะมองว่ามันเป็นวิธีที่ใช้เพื่อรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีความจำเป็นในการทำงานเพื่อให้หัวหน้าได้รับข้อมูลและเห็นมุมมองที่ครบถ้วนนะครับ แต่จริงๆแล้วความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ เพราะมันซ่อนพลังที่ช่วยให้ผู้คนเนี่ยนะครับ เกิดความเชื่อมโยงระหว่างกัน ดังนั้นนะครับ เราทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่หัวหน้าหรือผู้จัดการนะครับ ที่ควรจะเปลี่ยนจากความอยากรู้อยากเห็นในระดับผิวๆนะครับ ไปสู่ระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น เพราะมันไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้เพื่อการรวบรวมข้อมูลหรือข้อเท็จจริงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้นพบเรื่องราวนะครับ ค่านิยม value บางอย่าง ประสบการณ์และความรู้สึกนะครับ เพราะเมื่อการสนทนาเนี่ยนะครับ เจาะลึกลงไปด้วยทักษะความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยนะครับ ซึ่งทุกคนฝึกได้ครับ การสนทนาในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะครับ จะกระชับความสัมพันธ์ในการทำงานกับผู้คนรอบข้างนะครับ เพิ่มความตระหนักรู้ในตนเองของผู้นำและเอื้อในการจัดการดูแลความขัดแย้งในที่ทำงานด้วยครับ ดังนั้นผมคิดว่าเราน่าจะพอเห็นแล้วนะครับว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้นำที่ต้องจัดการทีมที่มีความหลากหลายสูงนะครับในยุคที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยสูงมากๆและภูมิทัศน์ทางสังคมก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้ววันนี้ผมชวนมาดูสี่วลีสำคัญและบริบทต่างๆที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมแห่งความอยากรู้อยากเห็นให้เกิดขึ้นในที่ทำงานกันครับ วลีที่หนึ่งนะครับก็คือ I don't know นะครับหรือว่าฉันไม่รู้นั่นเอง ซึ่งวลีนี้จะพูดถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนทางปัญญาหรือภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า intellectual humility นะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยของของความอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละเพราะว่ามันสะท้อนถึงการยอมรับว่าความเชื่อของเราเนี่ยอาจจะผิดนะครับเป็นการยอมรับต่อข้อจำกัดของความรู้ของเราเองแล้วก็เป็นการเปิดกว้างนะครับต่อความรู้ต่อปัญญาของผู้อื่น มีผู้นำหลายๆคนนะครับเลี่ยงที่จะพูดคำนี้นะครับเพราะกลัวว่าจะดูไม่พร้อมนะครับขาดความสามารถบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามในงานวิจัยพบว่าผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนทางปัญญาเนี่ยนะครับจะถูกมองว่ามีความสามารถนะฮะเป็นมิตรแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายครับทีนี้ผมขออนุญาตยกบริบทขึ้นมาพูดคุยกันนะครับในระหว่างการประชุมทีมเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยถึงปัญหาที่ซับซ้อนนะครับและผู้นำเนี่ยก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับแนวทางที่เหมาะสมที่สุดนะครับซึ่งแทนที่จะ แซงทำเป็นว่ารู้คำตอบทั้งหมดนะครับผู้นำยอมรับว่าเขาไม่รู้เนี่ยแต่ว่าเขาเชื่อว่าทุกคนในทีมนะครับจะหาวิธีแก้ปัญหาร่วมกันได้ ซึ่งข้อความในลักษณะนี้นะครับก็เป็นการส่งเสริมการทำงานร่วมกันภายในทีมนะครับส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ร่วมกันและยังเป็นการแสดงถึงการเปิดกว้างต่อแนวคิดของผู้อื่นในตัวผู้นำด้วยครับ นอกเหนือจากประโยชน์ที่กล่าวมาข้างต้นแล้วเนี่ยนะครับการฝึกทักษะเนี่ยนะครับยังสามารถลดความวิตกกังวลในการทำงานได้ด้วย เพราะมีการศึกษาจากวารสารจิตวิทยาเชิงบวกนะครับพบว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนทางปัญญาเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กับ การลดลงของระดับความวิตกกังวลในการทำงานนะครับและมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับความสุขและความพึงพอใจในชีวิตโดยรวมด้วย วลีที่สองคือ Tell me more นะครับหรือว่าเล่าให้ฉันฟังเพิ่มเติมหน่อยสิ ต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่าการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยเป็นพื้นฐานในความสัมพันธ์ที่ดีนะครับทั้งกับส่วนตัวและในอาชีพการงานเลยเมื่อมีคนมาแบ่งปันความคิดหรือว่าประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองให้ฟังเนี่ยนะครับ การตอบกลับด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างจริงใจเนี่ยนะครับเช่นเฮ้ยเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยสิ ก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างกันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับในระหว่าง session ของการ brainstorm หรือระดมความคิดระดมไอเดียนี่นะครับ สมาชิกในทีมเนี่ยก็เสนอแนวทางใหม่ให้กับโครงการที่กำลังทำอยู่ แทนที่เราจะตอบกลับสั้นๆนะครับ อย่างเช่นก็ดีนะ อยากให้ลองตอบกลับด้วยความอยากรู้อยากเห็นแบบนี้ครับ เฮ้ย เล่าให้ฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวคิดนี้หน่อยดิ อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับแนวคิดนี้อ่าแล้วแล้วนายคิดว่าแนวคิดนี้เข้ากับโครงการของเราอย่างไร ซึ่งประโยคในลักษณะนี้ไม่เพียงแค่เป็นการส่งเสริมให้สมาชิกในทีมแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นนะครับ แต่ยังส่งเสริม Open Communication ด้วยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมนั่นเอง ทีนี้ย้อนกลับไปที่การเสริมสร้างความสัมพันธ์ในที่ทำงานนะครับ ซึ่งเป็นผลลัพธ์โดยตรงที่เราจะได้จากการใช้วลีนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกระทำที่ดีนะครับ ที่เราควรจะทำซึ่งกันและกันในฐานะเพื่อนร่วมงาน แต่มันยังดีกับธุรกิจอีกด้วยนะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับ ที่มีการ support ซึ่งกันและกันเนี่ยจะช่วยลดอาการ burnout และความเครียดสะสมของพนักงานได้นะครับ เพราะว่าจากงานวิจัยนะครับ ความสัมพันธ์เชิงบวกในที่ทำงานหรือว่า positive workplace relationship เนี่ยนะครับ มีความสอดคล้องโดยตรงกับการเกิดความคิดสร้างสรรค์ของพนักงานและนวัตกรรมที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ วลีที่สามนะครับก็คือฉันเข้าใจว่าคุณเป็นมากกว่างานของคุณนะครับ ซึ่งวลีนี้ก็อาจจะต้อง นำไปบิดให้เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์นะครับ ต้องเริ่มเล่าอย่างนี้นะครับว่าพนักงานเนี่ยนำเอาตัวตนทั้งหมดเนี่ยมาสู่การทำงาน หมายความว่าความท้าทายและสถานการณ์ส่วนตัวที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากที่ทำงานเนี่ยนะครับ สามารถส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความเป็นอยู่และประสิทธิภาพการทำงานของพวกเขาได้เลยครับ ซึ่งการที่ผู้นำและสมาชิกในทีมเนี่ยยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้และไม่มองข้ามมันไปเนี่ยนะครับ จะเป็นการเปิดประตูไปสู่ความอยากรู้อยากเห็นที่ลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยนะครับสามารถเข้าใจและสนับสนุนสมาชิกในทีมได้ดีขึ้น สมมุตินะครับว่าเพื่อนในทีมของคุณเนี่ยเพิ่งจะอกหักมานะครับ อันนี้สมมุตินะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะส่งผลต่อสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานของเขา แล้วแทนที่เราจะไปสนใจคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องงานเพียงอย่างเดียวนะครับ เราก็อาจจะมีวิธีที่เข้าไปพูดกับเขาอย่างนี้ได้นะครับว่าเฮ้ยเราเข้าใจนะว่านายกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่มันค่อนข้างยากลำบาก แล้วเราก็อยากจะ support นายนะถามว่าเราจะทำงานร่วมกันเพื่อให้นายจัดการกับช่วงเวลานี้ได้ง่ายขึ้นยังไงดี ซึ่งแค่เราแสดงการรับรู้นะครับ ก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ และช่วยแก้ไขความขัดแย้งในชีวิตการทำงานของอีกฝ่ายนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะกระทบกับงานของเราด้วยครับ ดังนั้นการที่เรายอมรับผลกระทบของชีวิตส่วนตัวที่มีต่อคนในองค์กร หรือว่าเพื่อนในทีมเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการบริหารความขัดแย้งในชีวิตการทำงาน เพราะแน่นอนครับว่ามันส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญเลยต่อประสิทธิภาพการทำงานและความเป็นอยู่โดยรวมของทุกคนในที่ทำงานนะครับวลีสุดท้ายนะครับก็คือมีใครอีกบ้างอ่านี่จะฟังดูแปลกๆหน่อยว่าเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนี้นะครับว่า วัฒนธรรมการทำงานในหลายๆองค์กรเนี่ยนะครับมักจะให้ความสำคัญกับคำตอบมากกว่าคำถามแล้วก็มีแนวโน้มที่จะสนับสนุนผู้ที่เชื่อว่ามีคำตอบทั้งหมดหรือว่าผู้รู้นั่นเอง แต่ก็ต้องเรียนนะครับว่าวิธีการนี้อาจจะไม่ได้ถูกต้องมากนักนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยข้อมูลเชิงลึกบางอย่างหรือว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนใครเนี่ยก็อาจจะมาจากแหล่งที่เราไม่คาดคิดก็ได้ ยกตัวอย่างในระหว่าง session brainstorm นะครับก็หัวหน้าก็ถามว่ามีใครอีกบ้างที่อาจมีข้อมูลเชิงลึกหรือวิธีแก้ปัญหาที่แตกต่างไปจากเราเนี่ยเราจะถามใครได้อีกบ้าง คำถามแบบนี้นะครับก็จะกระตุ้นให้ทีมเนี่ยพิจารณามุมมองที่หลากหลายมากขึ้นโดยใช้ประโยชน์จากข้อมูลเชิงลึกจากผู้อื่นนะครับที่เราอาจจะนึกไม่ถึงในตอนแรกนะครับซึ่งการผสมผสานความคิดเห็นและมุมมองที่หลากหลายเนี่ยนะครับสามารถช่วยให้องค์กรหลีกเลี่ยงการคิดเป็นกลุ่มก้อนนะครับเป็นเนื้อเดียวกันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับแนวคิดใหม่ๆที่สร้างสรรค์ ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางที่สำคัญมากนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆรวมไปถึงการสร้างนวัตกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กหรือใหญ่ และหากว่าเราสามารถที่จะหลอมรวมสีวลีนี้นะครับเข้ากับงานประจำวันของเราได้เนี่ยเราก็จะสามารถพาองค์กรนะครับไปสู่วัฒนธรรมแห่งความอยากรู้อยากเห็นได้อย่างไม่ยากเย็นมากนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับผลกระทบของวลีเหล่านี้เนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ความเป็นผู้นำของเราเท่านั้นนะครับมันยังขยายไปสู่ผู้คนรอบข้างด้วย ซึ่งงานวิจัยก็แสดงให้เราเห็นนะครับว่าเมื่อมีผู้คนยอมรับและแสดงความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับมันสามารถติดต่อกันได้ซึ่งก็จะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อวัฒนธรรมองค์กรนะครับดังนั้นการที่องค์กรให้ความสำคัญกับการปลูกฝังความอยากรู้อยากเห็นนะครับหรือว่า curiosity เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจะส่งผลให้พนักงานรู้สึกว่าพวกเขาถูกมองเห็นนะครับถูกรับฟังซึ่งจะนำไปสู่ well-being โดยรวมที่ดีของพนักงานนะครับอัตราการรักษาพนักงานก็จะสูงขึ้นและแน่นอนว่า productivity หรือประสิทธิภาพในการทำงานก็จะเพิ่มขึ้นด้วยก็ถือว่าเป็น win-win สำหรับทั้งพนักงานเองแล้วก็องค์กรเลยนะครับ วันนี้กาแฟก็หมดแก้วแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็เกิดขึ้นอยู่ดีแล้วทำไมเราไม่นำสี่วลีนี้ไปลองใช้ดูนะครับเพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมแห่งการอยากรู้อยากเห็นพบกันใหม่ใน A Cup of Culture Podcast อี พี หน้านะครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.